เอาชนะคนชอบเอาเปรียบด้วยจิตวิทยาเล่นเกมด้วยสมองไม่ใช่อารมณ์เราทุกคนล้วนเคยเจอ คนที่ชอบเอาเปรียบ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานเพื่อนฝูงหรือแม้แต่ในครอบครัวคนประเภทนี้มักใช้เสน่ห์คำพูดหรือความเห็นแก่ตัวแอบแฝง เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ โดยไม่สนใครจะเสียหายแต่ข่าวดีคือจิตวิทยาคืออาวุธลับที่คุณใช้ เอาชนะ คนเหล่านี้ได้โดยไม่ต้องทะเลาะไม่ต้องเสียงดังแค่ต้องใช้ หัว มากกว่าใจ เริ่มจากข้อหนึ่งจับไพ่เขาให้ได้ Recognize the pattern ก่อนจะโต้กลับคุณต้องรู้ก่อนว่าเขาเล่นเกมอะไรคนเอาเปรียบมักมี pattern เดิมๆ เช่นทำตัวเป็นเหยื่อหลบเลี่ยงความรับผิดชอบ หรือพูดหว่านล้อมเพื่อให้คุณยอมตกลงจิตวิทยา ถ้าคุณรู้ทัน โดยไม่แสดงออกแต่เก็บไว้ใช้เป็นข้อมูลคุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อของเกมนั้นอีกคน บางคนไม่ได้เก่งกว่าเราแค่เขารู้ว่าเราไม่รู้เกมของเขาต่างหาก ในชีวิตจริง เราจะเจอคนที่ชอบเอาเปรียบใช้ความนิ่งของเราเป็นจุดอ่อน ใช้คำพูดดีๆหลอก ให้เรายอมตาม และบางคนก็เก่งเหลือเกินในการเล่นบทเหยื่อเพื่อได้สิ่งที่ต้องการ แต่รู้ไหม คุณสามารถเอาชนะคนพวกนี้ได้แบบไม่ต้องขึ้นเสียงเลยแค่คุณ จับไพ่เขาให้ได้ Recognize the pattern คือการอ่านเกม หรือจับ pattern พฤติกรรมของคนที่พยายามเอาเปรียบเรา เพราะคนพวกนี้มักใช้พฤติกรรมซ้ำๆแบบเดิมเพียงเปลี่ยนสถานการณ์ ถ้าคุณสังเกตดีๆ เทคนิคจับไพ่และรับมือคนชอบเอาเปรียบด้วยจิตวิทยาคือบันทึกพฤติกรรมซ้ำๆ Pattern Mapping ถ้าเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกเสียเปรียบบ่อยๆ ให้ลองเขียนลงว่าเขาเข้าหาคุณตอนไหนเขาพูดว่าอะไร สุดท้ายคุณเสียอะไรไปเมื่อเห็นซ้ำๆ คุณจะเริ่มจับรูปแบบเกมของเขาได้แม่นยำขึ้น ต่อมาอย่าเล่นตามบทที่เขาเขียนคนที่ชอบเอาเปรียบมักมีบทให้คุณเล่นเช่นเป็นคนใจอ่อน คนตามใจ คนเกรงใจ เมื่อคุณหยุดเล่นตามบทเขาจะเริ่มสับสน เพราะเขาควบคุมไม่ได้อีกต่อไป ต่อมาใช้คำถามแทนการตอบรับแทนที่จะพูดว่า ก็ได้ หรือ โอเค ให้ตอบด้วยคำถามที่บีบให้เขาแสดงเหตุผลการใช้คำถามทำให้เขาหลุดจากบท และเริ่มตระหนักถึงสิ่งที่ตัวเองกำลังทำ ต่อมาตั้งขอบเขต ด้วยความนิ่งไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องอธิบายยาวแค่พูดสั้น ชัดและมั่นคงเพราะความเงียบคือดาบคมที่สุดของคนที่รู้เกม ต่อมาจำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องถูกชอบเสมอ คนที่เอาเปรียบมักใช้ความกลัวว่า เราจะดูใจร้ายมาเล่นงานเราแต่การเป็นคนดีไม่ต้องยอมให้ใครลากคุณไปในเกมที่คุณไม่ได้อยากเล่น เอาชนะไม่ใช่เพื่อทำร้ายแต่เพื่อทวงคืนพลังของตัวเอง การจับไพ่เขาให้ได้ไม่ได้แปลว่าคุณต้องกลายเป็นคนใจแข็งแต่หมายถึงการมีสายตาที่มองเห็นเจตนาที่แฝงอยู่และเลือกไม่ร่วมมือกับพฤติกรรมที่ไม่แฟร์เพราะเมื่อคุณหยุดตอบสนองคนเอาเปรียบจะไม่มีพลังอะไรเลย ต่อมาข้อ 2 ใช้เทคนิคตอบแบบเย็นชา คนชอบเอาเปรียบมักต้องการความรู้สึกของคุณทั้งความสงสารความโกรธ หรือความรู้สึกผิด ถ้าคุณตอบกลับด้วยท่าทีเรียบเฉยเย็นชาไม่อินไม่ตื่นเต้นเขาจะหมดพลังทันทีเพราะเขาไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ เทคนิคตอบแบบเย็นชาเพื่อเอาชนะคนที่ชอบเอาเปรียบชอบดราม่าหรือดูดพลังชีวิตของคุณอย่างแนบเนียนด้วยความนิ่งที่มีพลังมากกว่าการโต้กลับบางคนไม่ได้อยากคุยกับคุณ เขาแค่อยากดูดพลังคุณ ถ้าคุณเคยเจอคนแบบนั้น คนที่ชอบเอาเปรียบชอบจุดไฟใส่ อารมณ์ชอบเล่นบทเหยื่อหรือคนที่อยู่ใกล้แล้วคุณรู้สึกเหนื่อยทุกครั้งคือเครื่องมือที่คุณต้องมี Grey Rock เทคนิคคือเทคนิคนี้เรียกกันว่า เทคนิคหินสีเทา แนวคิดคือทำตัวให้จืดชืดน่าเบื่อ และไร้ปฏิกิริยาเหมือนก้อนหินสีเทา เพื่อให้คนที่พยายามหาดราม่าหรือจุดอ่อนทางอารมณ์ของคุณหมดความสนใจและเลิกใช้คุณเป็นเหยื่อใครคือคนที่ควรใช้ Grey Rock ใส่ คนชอบเอาเปรียบและคนชอบโยนความผิด และคนชอบยั่วยุให้คุณตอบโต้ คนหลงตัวเองขั้นรุนแรง และคนที่พยายามควบคุมคุณผ่านอารมณ์ เพราะคนกลุ่มนี้ไม่ได้อยากฟังคุณ เขาอยากควบคุมปฏิกิริยาของคุณ จิตวิทยาเบื้องหลังเทคนิคนี้คนที่ชอบเอาเปรียบหรือควบคุมคนอื่นมักใช้ อารมณ์ เป็นเครื่องมือเขาจะดีบ้างร้ายบ้าง เพื่อดูว่าคุณ ตอบสนองยังไง ถ้าคุณหัวร้อนเสียใจหรือรีบแก้ตัวคุณกำลังเล่นตามเกมเขา แต่ถ้าคุณนิ่งและตอบแบบไม่มีอะไรให้จับได้เขาจะเบื่อและหันไปหาคนอื่น ที่ตอบสนองได้มากกว่ากฎเหล็กของการใช้ Grey Rock อย่าอธิบายอย่าแก้ตัวเพราะนั่นคือช่องที่เขาจะขยายประเด็นและโจมตีคุณต่ออย่าเผลอ ประชด หรือตอบโต้แบบมีอารมณ์ เพราะนั่นเท่ากับคุณยังเล่นอยู่ในเกมของเขาถ้าจะพูดให้เสียงเรียบที่สุด และน้ำเสียงเป็นกลางยิ่งนิ่งยิ่งน่ากลัวสำหรับคนที่หวังผลจากอารมณ์คุณ อย่าคาดหวังว่าเขาจะเปลี่ยนเป้าหมายใช่เปลี่ยนเขาแต่คือตัดพลังที่เขาดูดจากคุณ เมื่อไหร่ควรใช้ Grey Rock ในสถานการณ์ที่คุณจำเป็นต้องเจอเขา เช่นเพื่อนร่วมงาน คนในครอบครัว อดีตคนรัก เมื่อต้องรับมือคนที่ไม่ฟังเหตุผล หรือชอบเล่นบทเหยื่อในสถานการณ์ที่การพูดคุยแบบปกติไม่เคยได้ผลเลย ต่อมาสามย้อนเกม ด้วยคำถามแรงกลับเบา Reverse Psychology Questioning แทนที่จะปฏิเสธตรงๆให้ใช้คำถามที่ทำให้เขาต้องคิดและรับผิดชอบ คุณคิดว่าแบบนี้ยุติธรรมไหม ถ้าฉันเป็นฝ่ายขอแบบนี้บ้างคุณจะโอเคไหม จิตวิทยา คนที่ไม่รู้สึกผิดจะเริ่มลังเลเมื่อคุณโยนความจริงกลับมาอย่างนุ่มนวล ถ้าเราคิดจะเอาชนะใครที่ชอบเอาเปรียบเราต้องไม่เล่นตามเกมของเขา แต่ให้เขาเล่นตามเกมของเรา เทคนิคการย้อนเกม ด้วยคำถามแรงกลับเบาหรือ Reverse Psychology Questioning คือวิธีการใช้คำถามในลักษณะที่ดูเหมือนว่า เราจะยอมรับสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือไม่สมเหตุสมผล แต่ในความเป็นจริง เรากำลังทำให้คนที่ชอบเอาเปรียบเผชิญหน้ากับคำถามที่บีบให้เขาต้องคิดใหม่ โดยไม่ต้องลงมือทำอะไรที่เกินความจำเป็น Reverse Psychology คือการใช้คำพูดที่ตรงข้ามกับสิ่งที่คุณต้องการหรือคำถามที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องตอบกลับในทางที่ไม่คาดคิด หรือพูดง่ายๆ คือการบังคับให้คนที่ชอบเอาเปรียบทำในสิ่งที่เราอยากให้เขาทำ โดยที่เขาไม่รู้ตัวโดยการชักนำให้เขาคิดถึงคำถามที่ท้าทายอุดมการณ์ของเขาหรือทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองหลักการเบื้องหลัง Reverse Psychology การโต้กลับแบบที่ไม่ตรงไปตรงมาแทนที่จะบอกว่า คุณผิด หรืออย่าทำแบบนี้ คุณจะถามคำถามที่ทำให้เขาต้องคิดถึงผลลัพธ์ หรือพิจารณาการกระทำของเขาใหม่ การใช้คำถามที่ดูเหมือนว่าจะตกลงคำถามที่เราถามจะดูเหมือนว่าเรายอมรับ แต่จริงๆ แล้วมันคือการทำให้เขาต้องคิดลึกลงไปในสิ่งที่เขากำลังทำความไม่คาดเดา เทคนิคข้อนี้ทำให้คนที่ชอบเอาเปรียบไม่สามารถคาดเดาการตอบสนองของคุณได้ ซึ่งจะทำให้เขาเสียจังหวะ และไม่สามารถใช้เครื่องมือที่เขามักจะใช้ได้ ตัวอย่างการใช้ Reverse Psychology Questioning ในการเอาชนะคนที่ชอบเอาเปรียบเมื่อเขาพยายามให้คุณทำสิ่งที่ไม่ยุติธรรมคำถามนี้ทำให้เขาเริ่มสงสัยในเหตุผลของตัวเอง และเปิดโอกาสให้คุณพูดถึงการตัดสินใจที่ดีกว่าต่อมาเมื่อเขาโยนความผิดมาให้คุณคำถามแรงกลับเบาคำถามนี้ ไม่ได้เป็นการโจมตีเขาตรงๆ แต่ทำให้เขาต้องเผชิญกับความจริงในสิ่งที่เขากำลังทำต่อมาเมื่อเขาพยายามชักนำให้คุณยอมรับเงื่อนไขที่ไม่ยุติธรรมคำถามแรงกลับเบาคำถามนี้ทำให้เขาต้องเผชิญกับการขาดเหตุผลในการขอให้คุณทำสิ่งนั้น และเริ่มสงสัยในวิธีการของเขา ประโยชน์ของการใช้ Reverse Psychology Questioning ในการเอาชนะคนที่ชอบเอาเปรียบไม่ต้องลงมือทำอะไรที่แรงเกินไปการใช้คำถามแทนการตอบโต้แบบตรงๆ ช่วยให้คุณสามารถรักษาความสงบ และไม่ต้องทำสิ่งที่เกินความจำเป็นทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง การย้อนกลับคำถามทำให้เขาต้องคิดซ้ำสองเกี่ยวกับสิ่งที่เขาพยายามบังคับให้คุณทำและ ช่วยทำให้เขาไม่แน่ใจในวิธีการของตัวเองทำให้เขาเสียความเชื่อมั่นในตัวเองการตั้งคำถามที่ท้าทาย การตัดสินใจหรือการกระทำของเขาจะทำให้เขาเริ่มสงสัยในแนวทางของตัวเอง และในบางกรณีอาจทำให้หยุดพยายามเอาเปรียบไม่ทำให้เกิดความขัดแย้ง โดยตรงคุณยังคงรักษาความสัมพันธ์ได้ โดยไม่ต้องเผชิญหน้าหรือทำให้เกิดความขัดแย้งที่อาจส่งผลกระทบในระยะยาว เคล็ดลับในการใช้ Reverse Psychology Questioning อย่าใช้บ่อยเกินไปการใช้เทคนิคนี้ในทุกสถานการณ์อาจทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณกำลังเล่นเกม หรือทำให้การสื่อสารเป็นไปอย่างไม่จริงใจ ใช้เทคนิคนี้ในสถานการณ์ที่เหมาะสมเท่านั้น ต้องระมัดระวังการถามคำถามที่ท้าทายการตัดสินใจของคนอื่น อาจทำให้เขารู้สึกเสียหน้าได้ถามด้วยความระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดผลเสียในระยะยาว ไม่ต้องรอคำตอบทันทีเมื่อคุณถามคำถามกลับไปให้เขามีเวลาคิดและตอบกลับโดยเฉพาะในกรณีที่เขาไม่พร้อมที่จะตอบคำถามที่ท้าทาย4ตั้งขอบเขตอย่างนิ่ง การตั้งขอบเขต ไม่ใช่การขอโทษแต่มันคือการรักษาความเคารพต่อตัวเอง และความสงบในชีวิต บางครั้งเราต้องเผชิญหน้ากับคนที่ไม่เคารพขอบเขตของเราไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานในความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ในครอบครัวการที่เราไม่ยอมให้คนเหล่านั้นเอาเปรียบเรา โดยไม่ตั้งขอบเขตนั้น จะทำให้เราถูกควบคุม และสูญเสียความสงบในชีวิตการตั้งขอบเขตอย่างมั่นคงและนิ่ง จึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการรักษาสิทธิ์ของเรา และไม่ยอมให้ใครมาผลักดันให้เราเป็นเหยื่อทำไมการตั้งขอบเขตจึงสำคัญในการเอาชนะคนที่ชอบเอาเปรียบ การตั้งขอบเขตในชีวิตของเราคือการที่เราตั้งเส้นที่ไม่ยอมให้ใครข้ามไปโดยไม่ขออนุญาต ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของการรักษาความเป็นส่วนตัวแต่เป็นการแสดงออกถึงความเคารพตัวเอง และการปกป้องพื้นที่ทางจิตใจ และอารมณ์ของเราคนที่ชอบเอาเปรียบมักจะข้ามขอบเขตของคนอื่น โดยไม่รู้ตัวหรือโดยเจตนาเมื่อเราไม่ตั้งขอบเขต เราก็จะถูกใช้ให้เป็นเครื่องมือในการสนองความต้องการของคนเหล่านั้น การตั้งขอบเขตให้ชัดเจนและมั่นคงจะช่วยทำให้เราไม่ต้องเป็นเหยื่อของการเอาเปรียบและยังสร้างความเคารพในตัวเองได้ ต่อมา5ใช้กระจกสะท้อนกลับไป Mirror Tactics อย่าปล่อยให้คนที่ชอบเอาเปรียบใช้คุณเป็นเครื่องมือใช้เทคนิคกระจกสะท้อน เพื่อให้เขารู้สึกเหมือนที่คุณรู้สึก หนึ่งในเทคนิคที่มีประสิทธิภาพในการเอาชนะคนที่ชอบเอาเปรียบคือการใช้กระจกสะท้อนกลับไป หรือที่เรียกว่า Mirror Tactics ซึ่งเป็นการสะท้อนวิธีการหรือพฤติกรรมของเขากลับไปในลักษณะที่ทำให้เขารู้สึกถึงผลกระทบของการกระทำของตัวเอง ซึ่งจะทำให้เขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ และหันมาพิจารณาการกระทำของตนเอง Mirror Tactics คืออะไร การใช้ Mirror Tactics หมายถึงการเลียนแบบพฤติกรรม หรือกลยุทธ์ที่คนอื่นใช้กับเราแล้วนำมาใช้กับเขาในลักษณะที่คล้ายคลึงกัน โดยหลักการของเทคนิคนี้คือการทำให้เขาเห็นว่าเขากำลังทำอะไรกับเรา และทำให้เขาตระหนักถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมของตัวเองในบางกรณีการใช้กระจกสะท้อนกลับไปสามารถทำให้เขารู้สึกอึดอัด หรือเกิดความรู้สึกผิดโดยไม่ต้องทำอะไรที่รุนแรง หลักการเบื้องหลังการใช้ กระจกสะท้อน การทำให้เขารู้สึกถึงผลลัพธ์ของการกระทำของตัวเองเมื่อคนที่ชอบเอาเปรียบมาทำอะไรกับเรา เช่น พยายามควบคุม หรือใส่ร้ายการสะท้อน พฤติกรรมของงอเขากลับไปจะทำให้เขารู้สึกถึงความไม่ยุติธรรมในสิ่งที่เขากำลังทำการทำให้เขาคิดถึงผลกระทบที่เขาไม่ได้เห็นการทำแบบนี้ช่วยให้เขาเห็น อีกด้าน ของสิ่งที่เขากำลังทำต่อเรา และอาจทำให้เขาสงสัยว่า เขากำลังผิด หรือไม่เหมาะสม ทำให้เขาสูญเสียการควบคุมคนที่ชอบเอาเปรียบมักจะรู้สึกว่าพวกเขาควบคุมสถานการณ์ได้แต่เมื่อเราทำกระจกสะท้อนกลับไป เขาจะรู้สึกว่าพวกเขากำลังถูกควบคุม และอาจทำให้เขาลังเลที่จะดำเนินการต่อไป